สวัสดีครับ FC เข้าคิวเติมแก๊สนะครับที่ปั๊มกรุงเทพกรีฑานะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ดูต้นกล้วย หลังไม้อู ต้นมะระเอ้ยมะรุมนะครับ ปั๊มแก๊ส ตรงกรุงเทพกรีฑา ซอย 7นะครับ ฝั่งนู้นก็จะวิ่งไป หมู่บ้านนักกีฬานะครับ FC นี่ตรงนี้แยกนี้นะครับ รอคิวเติมแก๊สนะครับ นี่ซื้อพวงมาลัยนานแล้วนะครับ รูปนก ปลาตะเพียน เส้นนี้เป็นเส้นศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับตัดใหม่วิ่งไป ออกไปทางนู้นเลยนะครับไปทางร่มเกล้าสุวรรณภูมิ รถเยอะนะครับช่วง เมื่อสักครู่รถเยอะมาก ใกล้จะ5 โมงนะครับ5 โมงเย็นวันศุกร์รถติด ปั๊ม NGV อยู่ตรงกรุงเทพกรีฑา 7นี่นะครับนี่แยกไฟแดงเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ รถแท็กซี่เข้าคิวรอประมาณเกือบ 7-8 คันนะครับ มีไอศกรีมขายไอติมขายด้วยนะรถเข็นเวลาใครหิวก็ลงมากินได้สิ ก็เดี๋ยวไปต่อคิวที่1 2 3 4เหลือ4คิวนะครับ จะถึงรอบเติมแล้วนะครับ ข้างหน้ามีปั๊ม ตาดาวด้วยนะครับ ปั๊มดาว โอเคสี่เราไปต่อคิวที่3แล้วนะครับ คิวที่3แล้วนะครับ ก็เป็น แดดร่มลมตกแล้วนะครับ5 โมงเย็นขอจบคลิปแค่นี้ครับ